สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะติ่งมั้ย
และวันนี้นะคะก็จะมาแบบว่า reaction T-pop อีกแล้วแบบ
เออ เป็นของผู้หญิงใช่นี่
วงการ T-pop ก็คือชื่อวงว่า
4EVE ค่ะทุกคน
ก็คือออกเพลงใหม่ไหมนะคะ ชื่อเพลงว่า Booty Bomb
Booty Bomb มันคือแบบเห็นเขาผ่านมาแบบหลายแบบหลายที่มากหนูรู้สึกว่าเพลงเขาแบบอุ้ยดีมาก taste ดีอยากเห็นชุดของแต่ละชุดแล้วเพราะว่าแบบ
เพลงดีแล้วเพลงนี้คือแบบ จริง
ใน MV เราการอย่างแรกที่เราอยากดูคือชุด
จริงก็คือแบบคือชุดเนี่ยในความแบบ T-pop เนี่ยก็คือจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนก็คือเปรี้ยวหมดอยากรู้แล้วว่าจะเป็นปังขนาดไหนแบบแล้วคือ
เออ
MV เนี่ยคือ1
จริง
ล้านแล้ว
ไวมากคือ
ไวจริง
ตกใจมากคือแบบ1 ล้านแล้ว1 วันอะ
ก็คือ mass มากก็คือแบบอยากให้ mass mass แบบอยากให้ T-pop วงการ T-pop mass mass จะได้แบบจะได้ปังปังอยากเห็น
ใช่
T-pop แบบปังปัง
ใช่ทุกคน
ก็ได้นะคะเราไปเริ่มดูเพลงของ 4EVE กันหน่อยนะคะเริ่มแล้ว
Yeah.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
4EVE. Shake it, shake it. Makes your heart go boom. Let go. Yeah, my booty bomb bomb, I'ma
อุ้ยเต้นแบบโอ้ย
Bring it back,
โอ้โห
ไป
Yum yum, yeah, my booty bomb
เออ
like a bubble gum
แค่ท่าเต้นอะเปิดมาดูดิ
Bomb bomb like bomb bomb
แล้วชุดแต่ละคนอะโอ้โห
จริง
Bomb
เยอะลาดมาก
Yeah, boom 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 yeah bam bam bam
คนดิ
เอ้ยอุ้ยตายแล้ว
อุ้ย น่า
ใส่ตาเขาอะ
เป็นแบบใครเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างเงี้ยพูดอะไรไม่รู้ไม่เคยได้ยิน
โอ้โห
บอกให้เรียบร้อยขึ้นหน่อย
อุ้ย
กระโปรงสั้นไหมข้าเม็ดชิด
มาก
นี้ทุกเธอนะเจ็บ but I just do it for me อย่ามา
เออ ไป
treat me like a kid จนนี้ต้องเรียกว่า on me Yeah, shake it bomb bomb ไม่ใช่ซีรีส์ rom com ไม่ต้องทำเป็นวางฟอร์ม be yourself ไม่ต้องปลอมทำไมต้องมัวแต่อยู่ในกรอบชีวิตนะไม่ใช่รูปถ่าย
เออ อุ้ยสวยเนาะ
เออเลิศ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่
สีผมสวยมากเข้ากับตัวเองมาก
จริง
ก็คงไม่ไหว
มาแล้วน้อง
ไหม You know you know you know you know I one of one of one of a kind แค่จะได้ลอง
แสงดีมาก
อุ้ยชุดเปรี้ยวนะ
โอ้โหไฟเลิศ เลิศ ชุดปังโปะ
Let me show you how I do it, do
ชุดเขาว่า
ไปมืดแล้วจ้ะไปไป
shake it bomb
ไปเออเลิศเออไปเออ
it back candy yum
เด้งไปอีกไปเออเลิศ
bubble gum gum
ปวดเอวนะ
bitty boy you
ถ้าเต้นอะปวดเอวนะ
เออเลิศ
bomb
เออไป
bomb
ไป
เออไปอีก
ไปเออ
yeah boom
เออ
yeah
มันเลิศมันจึ้ง
bam bam
อุ้ยท่าเต้นเขาอะ
เออเออ
Million but haters
เอ้ย
อุ้ยสีผมตอมสวยจัง
me แต่เธอไม่มี
อืม
เนี่ยโอ้โห
จ้างให้จับก็ไล่ไม่ทันอยาก vroom vroom มา HD I'm original ไม่เห็นต้องบอกให้ใ
อุ้ยโจลินอ่ะ
ประทับใจอ่ะชอบสายตาแบบเวลาร้องเวลาทำอะไรอย่างเงี้ย
4EVE ถ้าใครไม่เก็ตก็เข้ามาเช็ค
แต่ละคนดีมากเลยอะ
ที่เขาพร่ำบอกเอาไว้
น้องน่ารักอ่ะแล้วเสียงดีดี
ไม่ต้องแค่สักวันได้ไหม ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนไปอีกสักแค่ไหนแต่ว่าฉันนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนไป
เออมันตาสเนาะโอ้โห
ไม่ต้องไปสนใครก็แค่ทำตามใจ
แต่ละคน อ่ะ
Come on, come and shake my stuff because the hips don't lie. Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake
เออ
รอดรอด
ฉากสวยฉากเวอร์มาก
มาก รอดเออไปเออ <laughs> สะใจว่ะ
ท่าเต้นเขาอ่ะ
เออไป
เออ
ชอบว่ะ เออ
รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องเลยอะ ท่าเต้นมันแบบ
ไปไป มันสะใจอ่ะเข้าใจปะ
โอ้
ไปอีกลุคนึงไปเลยอ่ะ
มันขนลุกเนาะ
เออ อืม โอ้รอด สายตาดูดิดูสายตาด
เออ
ิ ขนลุก
อยากอุทานเลยแหละว่า คือแบบมันท่าเต้นมันแบบมันเกินไปมาก
บูตี้บอมบอม ไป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 ลุกไป
คือแบบแกปวดเอวแล้วหนึ่งอะ
จริงความแบบโพกอ่ะ
เวอร์ว่าอะไรแบบนี้อะ
เด้งโพกอ่ะ
โอ้ย คือเกือบทั้งเพลงอะคือแบบท่าเต้นก็คือถ้าใคร cover ด้วยก็คือโอ้
อ่ะปวดเอวอ่ะ
เอว หาหมอด่วน
คือใครจะเต้น cover คือต้องหาหมอเตรียมหมอไว้เลยนัดหมอไว้ให้ได้เลย
จริงคือหมอกระดูกค่ะช่วยจัดกระดูกให้หน่อยค่ะ
จริงค่ะเพราะกระดูกไปหมดแล้วไม่ไหวแล้วแต่แบบแต่ละคนคือปังมาก
จริงแต่ละคนคือแบบลุคแต่ละคนคือแบบสวยมากไปในทางของตัวเองมาก
มาก ที่สุดแล้วฉันชอบโจลินมาก
เฮ้ยไม่ได้ปะชอบคนเดียวกันอีกแหละ
ทำไมอ่ะแล้วทำไมหรอ
ทำไมอะทำไมต้องชอบคนเดียวกันอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ คือแกเข้าใจป่ะว่าสายตา
โอ้
และความแลบอ่ะ
ย อุ้ยเปิดมาแล้วแรปอะ โอ้โห
แล้วสายตาดีมากชอบสายตาเวลาที่จิกออกมามันแบบมันดูมีพลังอ่ะ
เออใช่แล้วโจลินแบบเหมือนมีความแซ่บความเท่อยู่ในตัว
เออมันเรียกว่าแบบ มันเป็นผู้หญิงที่แบบมีอะไรน่าค้นหามากๆเลยอะ
จริงแล้วคือแบบอย่างแฮนนาอาอายคือน่ารักก็คือผู้หญิง
แล้วอาเสียงดีมากชอบ I love
จริง ความสีผมของอายเหมือนแบบว่ามีความเดรสควีนป้าเอีอคือแบบ
เออสองส character สร้าง character เราหนึ่ง
จริงสวยมากพันก็สวย
จริงชุดไม้แซ่บมาก
คือชุดสีแดงอ่ะโอ้โห
ตาร์แบบตาร์เลยตาร์สุด
คือแบบสุดปังมาก
ๆแล้วความชุดแดงแล้วมีชุดคลุมแล้วแบบไปยืนแบบข้างหลังที่แบบว่าเห็นท้องฟ้าแบบแล้วอยู่ตรงกลางคนเดียวแบบ
เออ จริง
เชี่ย
แล้วตาคงตาข่ายอ่ะคือแบบ
เกินไปมาก เกินไปมากมันเกินไปมาก
แล้วคือตาออมอีกสีผมมาสีผมแบบความขาวโอ้ยสีผมของตาออมมันนี้คือ เยี่ยม
คือ MV นี้ดีจริงอวยเลยไม่แปลกใจที่แบบทำไม
จริงคือแบบ
MV ถึงแบบวิวล้านเร็วขนาดนี้
จริงคือทุกคนดีมากๆ
มากคือแบบ perfect อะเหมือน performance อะยิ่งอยู่ยิ่งดีอะเหมือนทุกอย่างคือแบบ
ใช่คือแบบ แต่ละเพลงคือดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เริ่มแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบตกใจมากแบบว่าของ TPOP แบบไทยแบบมาถึงขนาดนี้แล้วว่าคือแบบ
เออคือแบบอยากให้ T-pop ไทยแบบ mass mass มากๆเพราะว่าอยากเห็นวงการไทยอะเนาะได้แบบก้าวไปสู่คนแบบนิยมอะ
คนแบบรู้จักอะไรแบบเนี้ย
เออจริงแล้วก็แบบว่าอยากให้แบบ mass mass อะไรเงี้ยคืออย่างบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยไทยก็คือเริ่มทำออกมาแล้วแต่แบบ
จริง
อยากให้แบบ mass mass อะเนาะแล้วคือจริงๆคนไทยอะคนเก่งเยอะเอออยากให้น้องๆได้เฉิดฉายในวงการแบบอยากให้คนมาติด่ตามเยอะๆอะไรอย่างงี้อยากให้ลองฟังลองเปิดใจกันดูนะคะแบบเออจริงๆแล้วของเมืองไทยเราก็ปังเหมือนกัน
ให้แม้กว่านี้ อื ม ใช จริงก็คือแบบคนไทยไม่ได้แพ้ใครนะคะทุกคน
จริงก็คือแบบใครยังไม่ฟังนะคะก็อย่าลืมไปฟังนะคะเพลงเพิ่งปล่อยมาวัน1 ล้านแล้วเอายังไง
คือแบบ
เลิศไม่เลิศแก
เพลงมันตาสอะแก
เออมันเลิศแล้วแต่ละคนคือตาร์ดมากจริง
แบบ จริง
คือ top form ชุดก็คือฉันให้นี่เลยมายเลย top form เรื่องชุด
ชุดสีแดงอ่ะแล้วยืนแบบจุดสูงสุดของแบบเด่นมาก
perfect ที่สุด ก็นั่นแหละค่ะใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูนะคะแล้วก็ฝากช่องพวกเรานะคะช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะติ่งมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรานะคะที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย